อากาศบ้านเรายังมีฝนตกหนักต่อเนื่องในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็ทางภาคใต้นะคะ ติดตามกับคุณจันทิมาศิลาชาติค่ะ
สวัสดีค่ะทิศทางฝนในบ้านเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ กลุ่มฝนยังตกกระจายตัวนะคะ ฝนหนักยังมีนะคะ ยังอยู่ในพื้นที่เดิมๆ อย่างภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน และภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนนะคะ มาจากหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ที่ปกคลุมอยู่ที่เวียดนามนะคะ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้นะคะ มีกำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนะคะก็ส่งผลให้ภาคเหนือค่ะ ยังมีฝนตกได้ต่อเนื่อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ และยังมีฝนหนักในโซน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน และตากภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนหนักยังเกิดขึ้นได้ในโซนของจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และมุกดาหาร ภาคกลางมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกที่กาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ส่วนกรุงเทพมหานครนะคะ ยังมีฝนตกกระจายในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนภาคตะวันออกมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ตกได้ที่นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในส่วนของภาคใต้นะคะ ฝั่งอ่าวไทยค่ะ มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะ มีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และยังมีฝนหนักได้ในโซนจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตอนนี้มีพายุด้วยกัน สอง ลูกในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ซึ่งทั้งสองลูกนะคะ ไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทย เพราะว่าอยู่ห่างไกลกันมากค่ะ แต่ผู้ที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ช่วงนี้ต้องระวังผลกระทบนะคะ โดยพายุโซนร้อนกำลังแรงขนุนนะคะ เคลื่อนผ่านตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ลงสู่คาบสมุทรเกาหลีนะคะ ส่วนพายุโซนร้อนแลนนะคะ ตัวใหม่คือตัวนี้นะคะ มีทิศทางจะเคลื่อนตัวไปที่ญี่ปุ่นเช่นกันในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ คาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นได้อีกด้วยนะคะ รู้ก่อนเตรียมตัวก่อนผลกระทบย่อมน้อยลงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ